สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ทางช่อง THT TV Today จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ10อันดับประเทศในเอเชียที่ยากจนที่สุดในปี2564นี้นะครับแต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโอนั้นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องของเราด้วยนะครับเอเชียเป็นทวีปที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งครอบคลุมพื้นที่กว่า17.2ล้านตารางไมล์และเป็นที่อยู่อาศัยของประชากรกว่า4.5พันล้านคนเอเชียมีประเทศที่มีความเจริญเป็นอย่างมากอาทิประเทศจีนอินเดียญี่ปุ่นและเกาหลีใต้จีนและอินเดียมีประชากรมากที่สุดในโลกโดยมีประชากร1.44พันล้านและ1.38พันล้านคนตามลำดับ แต่ก็มีประเทศอื่นที่ไม่เจริญมากนักนะครับด้านล่างเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดในเอเชียบนพื้นฐานของ GDP ต่อหัว GDP ต่อหัวมักถือเป็นตัวบ่งชี้มาตรฐานการครองชีพในประเทศประเทศหนึ่งเนื่องจากมันสะท้อนถึงความมั่งคั่งโดยเฉลี่ยของผู้อยู่อาศัยในประเทศนั้นๆน,น,นะครับอันดับที่10ประเทศอินเดียรายชื่อประเทศที่ยากจนที่สุดในเอเชียอันดับที่10คืออินเดีย ซึ่งคุณอาจแปลกใจที่อินเดียติดเข้ามาในลิสต์นี้ด้วยแต่ถ้าวัดตาม GDP ต่อหัวของอินเดียอยู่ที่1,637ดอลลาร์แม้จะมีเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับที่5ของโลกในแง่ของ GDP แต่ประมาณ21%ของประชากรอินเดียหรือ269ล้านคนอาศัยอยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจนสาเหตุของความยากจนในอินเดียได้แก่การไม่รู้หนังสือการเลือกปฏิบัติทางเพศ การกระจายความมั่งคั่งที่ไม่เท่าเทียมกันและจํานวนประชากรที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะครับอันดับที่9ประเทศปากีสถานปากีสถานเป็นประเทศที่ยากจนเป็นอันดับที่9ในเอเชียด้วย GDP ต่อหัว1,279ดอลลาร์ทำให้ประมาณ40%ของประชากรในปากีสถานต้องอยู่อย่างแร้นแค้น แม้ว่าประเทศนี้จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติมากมายก็ตามนี่เป็นเพราะสาเหตุหลายประการรวมถึงการคอร์รัปชันและการชิงอำนาจในรัฐบาลปากีสถานความขัดแย้งทางาศาสนาและทางโลกและการขาดอุดมคติในระบอบประชาธิปไตยนอกจากนี้ประเทศยังใช้จ่ายเงินส่วนใหญ่ของค่าใช้จ่ายของประเทศในด้านการป้องกันประเทศและด้วยเหตุนี้ประเทศจึงใช้จ่ายเพียง2.6%ของ GDP ทั้งหมดไปกับการศึกษา สิ่งที่ทําให้ประชากรประมาณครึ่งหนึ่งของประเทศไม่ได้รับการศึกษานเองนะครับอันดับที่8ประเทศซีเรียด้วย GDP ต่อหัวที่1,266ดอลลาร์ 1, ซีเรียจึงเป็นประเทศในเอเชียที่ยากจนที่สุดเป็นอันดับที่8ชาวซีเรียประมาณ80%อาศ,าศัยอยู่เท่ากับหรือต่ำกว่าระดับความยากจนณปี2560 เพิ่มขึ้น45%ตั้งแต่ปี2550สเหตุที่ความยากจนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นเพราะสงครามกลางเมืองในซีเรียความขัดแย้งได้ทำลายโครงสร้างพื้นฐานด้านการดูแลสุขภาพสถาบันการศึกษาและโรงเรียนการศึกษาเป็นวิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งในการหลุดพ้นจากความยากจนและเด็กๆชาวซีเรียราว50%ไม่ได้เข้าโรงเรียนอีกต่อไปเนื่องจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้น ในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาซีเรียประสบปัญหาเงินเฟอ้อในระดับสูงมากโดยแตะระดับสูงที่สดุด121.29%ในปี2557ที่ผ่านมานะครับอันดับที่7ประเทศเมียนมาเมียนมาเป็นประเทศที่ยากจนเป็นอันดับที่7ของเอเชีย GDP ต่อหัวของพมา่าอยู่ที่1,207ดอลลาร์ ประมาณ26%ของประชากรอาศัยอยู่ในความยากจนและความยากจนสูงเป็นสองเท่าในพื้นที่ชนบทซึ่งมีประชากรประมาณ70%อาศัยอยู่ปัจจัยหลักที่ทําให้เศรษฐกิจเติบโตช้าคือการวางแผนของรัฐบาลที่ไม่ดีความไม่สงบภายในการขาดการลงทุนจากต่างประเทศการขาดดุลการค้าจํานวนมากโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่เพียงพอและความรู้ในการใช้ประโยชน์ของทรัพยากรธรรมชาติของประเทศนั่นเองนะครับ อันดับที่6ประเทศกัมพูชา GDP ต่อหัวของกัมพูชาอยู่ที่1,197ดอลลาร์ 1, ในฐานะประเทศที่ยากจนเป็นอันดับที่6ในเอเชียกัมพูชามีทรัพยากรบุคคลน้อยมากและมีความไม่เท่าเทียมกันทางรายได้อย่างกว้างขวางแม้จะประสบความสำเร็จทางเศรษฐกิจเมื่อไม่นานมานี้แต่ประเทศก็ต่อสู้กับความยากจนและรัฐบาลได้ดำเนินการเพียงเล็กน้อยในการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ที่จาเป็นเพื่อช่วยให้ประชาชนหลายล้านคนหลุดพ้นออกจากความยากจนที่กําลังเผชิญนี้อยู่นะครับอันดับที่5ประเทศคีกิสสถานด้วย GDP ที่1,4 0 0ดอลลาร์ 1, คีกิสสถานเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดเป็นอันดับที่5ในเอเชียคีกิสสถานมีรายได้ประชาชาติขั้นต้นหรือ GNI ต่ำที่สุดเป็นอันดับที่2ในยุโรปและเอเชียกลาง และประมาณ32%ของประชากรมีชีวิตต่ำกว่าเส้นความยากจนปัจจัยที่ใหญ่ที่สุดสำหรับความยากจนในคีกิสถานคือการพึ่งพาการเกษตรและช่องว่างในความรู้และทรัพยากรในหมู่ประชาชนคีกิสสถานยังมีทรัพยากรธรรมชาติเพียงไม่กี่แห่งที่เป็นที่ต้องการของคนทั่วโลกและสามารถส่งออกได้เฉพาะฝ้ายและยาสูบเท่านั้นนอกจากนี้ยังขาดบริการด้านการธนาคารและการเงินในประเทศ ทําให้ประชาชนไม่สามารถลงทุนทําให้ขัดขวางการเติบโตทางเศรษฐกิจอันดับที่4ประเทศเยเมนเยเมนมี GDP ต่อหัว851ดอลลาร์ตามที่องค์การสหประชาชาติเยเมนอยู่ในอันดับที่168จาก177ประเทศในดัชนีการพัฒนามนุษย์หรือ HDI ซึ่งหมายความว่าเป็นประเทศที่พัฒนาน้อยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกความยากจนของเยเมนเกิดจากสงครามกลางเมืองการทุจริตและการจัดการทางเศรษฐกิจที่ผิดพลาดเนื่องจากสงครามกลางเมืองทำให้ชาวเยเมนจำนวนมากตกอยู่ใต้เส้นความยากจนประมาณ79%ของประชากรอาศัยอยู่ภายใต้เส้นความยากจนและ65%จัดว่ายากจนมาก อันดับที่3ประเทศทาจิกิสถานด้วย GDP ต่อหัว729ดอลลาร์ทาจิกิสถานเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดอันดับที่3ในเอเชียการขาดโครงสร้างพื้นฐานทำให้เศรษฐกิจของทาจิกิสถานหยุดชะงักคนที่มีความรู้ความสามารถหลายคนเดินทางออกจากประเทศเพื่อค้นหาโอกาสในการทำงานที่ดีขึ้นทำให้ทาจิกิสถานเป็นหนึ่งในประเทศที่มีระบบการโอนเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลก นอกจากนี้สงครามกลางเมืองของทาจิกิสถานได้ทำลายโรงเรียนประมาณหนึ่งใน5ของโรงเรียนในประเทศทำให้เด็กๆไม่สามารถได้รับการศึกษาซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ใหญ่ที่สุดในการลดความยากจนนั่นเองนะครับอันดับที่2ประเทศเนปาลเนปาลเป็นประเทศที่ยากจนเป็นอันดับที่2ในเอเชีย GDP ต่อหัวของเนปาลอยู่ที่7 1 8ดลลาร์ ความยากจนของเนปาลเกิดจากความไม่มั่นคงทางการเมืองและการคอร์รัปชันการขาดอุตสาหกรรมและการพึ่งพากเกษตรกรรมแม้จะอุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติมากมายแต่เนปาลก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรของตนโดยการขายให้กับประเทศอื่นๆที่เข้ามาลงทุนนั่นเองนะครับอันดับที่1ประเทศเกาหลีเหนือ จากข้อมูลที่มีอยู่ณปัจจุบันเกาหลีเหนือเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดในเอเชียโดยมี GDP ต่อหัวเพียง651ดอลลาร์ความยากจนในเกาหลีเหนือเกิดจากการปกครองโดยระบบะเผด็จการตลาดเสรีแทบไม่มีอยู่จริงในเกาหลีเหนือในปี2020คาดว่าประมาณ60%ของประชากรเกาหลีเหนืออาศัยอยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจนของประเทศนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของประเทศที่ยากจนที่สุดในเอเชียที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับฝากติดตามคลิปแนวนี้ของทางช่องในคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด s u b สไคร์ e ทางช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ